วาสนาดีสามีรวย เปิด 8 ดาราสาวแห่งวงการบันเทิงไทยที่เรียกได้ว่ามีวาสนาดีกลายเป็นซินเดอเรลล่าเมืองไทย ได้สามีเป็นถึงไฮโซระดับต้นๆ จะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 8 มากกี้ราศีคุณแม่ลูกสองที่เรียกได้ว่าชีวิตของเธอนั้นสบายไปทั้งชาติเลยก็ว่าได้เพราะเธอได้แต่งงานกับสามีอย่างไฮโซป๊อกภัสรากรที่แม้หลายๆคนนั้นจะเห็นจากการที่เขาอยู่ในวงการบันเทิงเป็นสายเฮฮาทั่วไป แต่หารู้ไหมว่าแท้จริงแล้วหนุ่มป๊อกนั้นเป็นถึงทายาทรุ่นที่ 3 แห่งตระกูลเจราธิวัฒน์ในเครือเซ็นทรัลแต่ถึงแม้จะเป็นทายาทตระกูลดังอยู่แล้วหนุ่มป๊อกก็ไม่นิ่งเฉย ยังมีบริษัทเป็นของตัวเองอีกด้วยที่มีชื่อว่าป๊อกเก้าเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดเรียกได้ว่ารวยแล้วรวยอีกจนใครๆต่างก็อิจฉาสาวมากกี้กันมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ 7 เอมี่มรกตนักแสดงสาวสุดแซ่บคุณแม่ลูกหนึ่งที่เรียกได้ว่าตอนนี้เธอก็มีชีวิตที่หรูหรา perfect เป็นอย่างมาก พอได้แต่งงานกันกับไฮโซเจมส์จิรายุแสงทวีนักธุรกิจเจ้าของโปรดักชั่นเฮาส์ไททันที่คร่ำหวอดในวงการโฆษณามานานกว่า 20 ปีแล้ว มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนคือน้องสายน้ำที่ใครๆต่างก็บอกเช่นเดียวกันว่าน้องสายน้ำนั้นเป็นเด็กที่เกิดมาก็ร่ำรวยกันเลยทีเดียว รวมไปถึงสาวเอมี่เองก็ร่ำรวยไม่แพ้กัน อีกทั้งยังมีการเปย์สามีอยู่บ่อยครั้ง นอกจากจะได้ขึ้นแท่นเป็นซินเดอเรลล่าเมืองไทยแล้วนั้นยังได้กลายเป็นภรรยาสายเปย์สุดๆอีกด้วย ไม่ธรรมดาเลยจริงๆอันดับที่ 6 ศรีริต้าเจนเซ่น เจ้าหญิงของเมืองไทยแท้จริงอะไรจริงเลยล่ะจ้าสำหรับนางเอกสาวศรีริต้าเจนเซ่นที่เดิมเธอนั้นก็เป็นดั่งเจ้าหญิงอยู่แล้วเป็นสาวที่น่าทะนุถนอมเป็นอย่างมาก และแน่นอนเมื่อเธอได้ไปแต่งงานกันกับไฮโซกรณรงค์เดชก็เรียกได้ว่าชีวิตเธอดั่งเจ้าหญิงมากยิ่งขึ้น งานแต่งก็ราวกับเจ้าหญิงหลังแต่งมาแล้วนั้นก็ซินเดอเรลล่าเมืองไทยไปอีกคนเพราะไฮโซกรนั้นมีธุรกิจมากมายอยู่ในมือ ลูกชายคนเล็กตระกูลณรงค์เดชเจ้าของกลุ่มบริษัท KPN ที่ประกอบธุรกิจมากมายเป็นความร่ำรวยที่ไม่สิ้นสุดเลยจริงๆอันดับที่ 5 นุ่นวรนุชทำเอาสาวๆหลายคนนั้นอิจฉากันหนักมากเลยจริงๆสำหรับนางเอกสาวแถวหน้าของเมืองไทยอย่างสาวนุ่นวรนุชที่เธอได้แต่งงานกับหนุ่มนักธุรกิจอย่างต๊อดปิติทายาทธุรกิจเบียร์สิงห์ที่เรียกได้ว่าหนุ่มต๊อดนั้นก็ร่ำรวยเป็นอย่างมากเดินหน้าจัดการธุรกิจได้ดีเป็นอย่างมากแถมดูแลหัวใจสาวนุ่นได้ดีอีกด้วยจนทำให้สาวนุ่นนั้นกลายเป็นหนึ่งในเจ้าหญิงของเมืองไทยไปอย่างง่ายดายเลยทีเดียวซึ่งแม้ทั้งสองจะแต่งงานกันมานานแล้วแต่ก็ยังไม่มีทายาทกันสักทีงานนี้แฟนๆก็ได้แต่รอลุ้นทายาทของบ้านนี้กันทั่วหน้าเลยล่ะจ้า อันดับที่ 4 ชมพู่อารยา คุณแม่นางเอกแถวหน้าของเมืองไทยที่กลายเป็นคุณแม่ลูกสามแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยแม่ชมนั้นได้มีสามีที่ดีและ perfect เป็นอย่างมาก อย่างไฮโซน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ โดยพ่อน็อตนั้นมีธุรกิจครอบครัวซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตอุปกรณ์แสงสว่าง สร้างกำไรมากมายมหาศาลได้มากเลยทีเดียว เป็นความร่ำรวยที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยจริงๆอันดับที่ 3 ตั๊กบงกชกลายเป็นที่ฮือฮากันหนักมากเมื่อนักแสดงสาวอย่างตั๊กบงกชได้ควงเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลเข้าพิธีวิวาห์ไปด้วยกัน นอกจากความสินสอดจะหรูหราอลังการแล้วนั้น แน่นอนธุรกิจของเจ้าสัวบุญชัยก็ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ถือหุ้นหลักล้านมากมายอยู่ในมือ มีธุรกิจของตัวเองมากมาย จนเขานั้นกลายเป็นเสือนอนกินเลยก็ว่าได้ จนทำให้สาวตั๊กกลายเป็นซินเดอเรลล่าเมืองไทยไปอีกคน อันดับที่ 2 นุ้ยสุจิรา อดีตนางสาวไทยที่เรียกได้ว่าวันที่เธอแต่งงานนั้นก็เป็นที่ฮือฮากันอย่างมาก เพราะเธอได้มีสามีเป็นหนุ่มปอนชัยพลทายาทคนโตมหาเศรษฐีพันล้าน ที่มีธุรกิจอาหารมาริกาอินเตอร์ฟู้ดภายใต้ชื่อเย็นตาโฟทรงเครื่องโดยอาจารย์มาริกา ปังยิ้ม และป้าป้าปอนพิซซ่าพายแอนด์พาสต้าที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักของนักชิมค่อนประเทศ และเมื่อทั้งสองมีลูกด้วยกันนั้นก็แน่นอนลงทุนเปิดโรงเรียนนานาชาติเป็นของตัวเองที่ทุ่มเงินไปมากกว่า 1.2 พันล้านบาทเรียกได้ว่าสาวนุ้ยแกเป็นคุณแม่ดาราสาวที่ร่ำรวยเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังใช้ชีวิตแบบธรรมดาทั่วไปไม่หวือหวาหรูหรามากนัก สวยและรวยมากเลยจริงๆ อันดับที่ 1 แยมธมลพรรณ์จำกันได้หรือไม่กับนางเอกละครพื้นบ้านจากวงของช่อง 7 ที่เรียกได้ว่าเธอนั้นก็เป็นที่ฮือฮากันหนักมาก เมื่อได้เข้าพิธีวิวาห์กับสามีนักธุรกิจอย่างอ้ำภูมิพัฒน์หลังจากแต่งงานมานั้นก็ใช้ชีวิตดั่งเจ้าหญิงเป็นอย่างมากจนสาวๆหลายคนอิจฉากันหนักมากมายเลยทีเดียว เพราะสามีของเธอนอกจากจะร่ำรวยอยู่แล้วยังดูแลเธอดีเป็นอย่างมาก เปย์ไม่อั้นเป็นพ่อบุญทุ่มของจริง เรียกได้ว่าบ้านนี้ความร่ำรวยไม่มีที่สิ้นสุดเลยล่ะจ้า